What is this stuff? I'm a vegetarian, and even I find it gag-worthy.
Mmm, splug au gratin. When I was with the plumbers, we genetically crossed a slug with a Brussels sprout. Well, they didn't make much of a bioweapon, but you won't find a better source of vitamins.
You feed your own grandchildren some thirty-year-old failed genetic experiment for dinner? There is just so much that is wrong with that.
Gwen, stop! Don't eat that!
Oh, no, Ben. This time I'm wise to your tricks. For once, you're gonna finish your vegetables.
Not if they finish us first.
ได้เวลาฟรีแขนครับ หาเพิ่มเป็นจะได้
Thornhound chargers try to impale their victims. Stay out of their path if you're forced into a fight.
เข้ามาจระเข้ แล้วก็ช่วยเพื่อนเล่นให้ เออ ปล่อยไม่โดนโอ้โห โอ้มันหลบโชย ตายยากกว่าที่คิดฮะ ยังกับ มาเพิ่มอีก นี่นะมีใครมีฝั่งเป็นปอนนึกโอ้ย หมุนติ้วติ้วติ้ว นี่ต้องต่อยโชว์ครับ เฮ้ยพวกนี้เนี่ย เยอะไปแล้ว นี่โอ้โอ้ เฮ้ยแบตจะหมด โอ้ยคือล่างนี่ว่ะ เฮ้ย เว้นอีกครั้งหนึ่งที่ตายได้อย่างอนาถมากๆ ตัวอะไรขึ้นมาอีกอะ โอ้ใบมีดโกนจะได้โอ้ยเก็บเฉียว ไม่วันดูรอยหนู ขึ้นไปแล้วมีอะไรไหมฮะไม่มีครับ มีตัวอะไรจ๊ะ เดี๋ยวพี่กระเผาให้เกียมเลยที่ต้นไม้จนได้ ยี่เรื่องเผาให้เกียมอะเรื่องจริงนะบอกไว้ก่อน มันทำลายต้นไม้ได้ไหมนะฮะถามจริง ยี่ สู้กับมังกรมันยากจริงนะ นี่ไงเผามันผ้าคีริ้วเลยเฮ้ย จ้า หมดผ้าคิ้วตอนนี้ เตะเอาได้อย่างเงี้ย นอนเลยไป โอ้ยถึกขึ้นแฮะพวกนี้ โอ้ยลืมดูทาง ตืด เป็นทางก่อนครับ เออ ทุกคนทุเรศมากเลยทำไมเนี่ย ฮะ
You know, you do have other forms. A big red dude with extra arms.
เออเอ้ยผมคิดไปเองเดี๋ยวไม้มันเลื่อนได้เนี่ยฮะ ขนลุกแปลกๆ โอ้ยไม่โดนไม่ครบ
Check for ramps in your area. Looks like Cannonbolt could help here.
ครบแล้ว จ้า เฮ้ย เกือบตก โอ้ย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 ตาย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  นี่ไงปืนล่างครับอยากลองท่าใหม่ ตอนนี้อยากลองตายก่อนไหมล่ะจ๊ะไม่อยากจ้า
Coming through.
กายวิวทาว นี่ไงเตะแบบอัพ
There's some similarities between this Mace root's D N A and Wildvine's.
กระบองเพชรเดินได้
This might be a species from his homeworld.
โอ้ใหญ่เบอร์ โอ้ย นี่ เป็นไงจ้าคุณพี่ เร็ว ชีวิต ตีไม่โดน นี่ น็อกอีกทีหนึ่งไป นี่ไง เฮ้ยไม่ตายเว้ยเพื่อนมันถึกขึ้น เย้ นี่ต้องเผาไว้เกียมครับ นี่ไงเก่งขึ้นเนาะแต่โดนท่านี้ก็ยังตายอยู่ดีแหละ เออ เออจะว่าไปตัวนี้ไม่มีท่านั้นเหรอ
Keep up if you can.
เออมีนี่นะแต่ยังไม่ได้ใช้ โอ้ยมึนตึบโอ้ นี่ไง ไฟด้วยความเร็วเหนือเสียง โอ้ยแบตหมด อัพจนเต็มพิกัดตอนไหนเนี่ย โอ้เกือบโดน ไม่โดนหรอกจ้ะ วิ่งเลยจ้า
Ew! That green stuff is totally disgusting.
โอ้ยตก น้ำ
Stay out of it.
โอ้ย อืม วิธีง่ายๆครับ วิ่งด้วยความเร็วเหนือเสียง เอ้ยเปียง ไหนลองสักทีสิ อือมึนตึบเลยผมเนี่ย ทีหนึ่งก็แบตหมดแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเออ เออ วิ่งความเร็วเหนือเสียง ทะลุผ่านครับทำให้เกิดแรงกระแทกมหาศาล พลิกชั่วพริบตา นี่ไม่ตายแฮะ นี่ต้องเตะปั๊ม นี่ไง นี่ไง นี่ โอ้ โหทีนึงก็แบตหมดนะครับ เฮ้อ จะกวนโอ้ยไปแล้ว โอ้ย จ้า จงกลายเป็นผ้าคีริ้วเดินได้ปะ นี่ไงโอ้โอ้ย เจอกันหน่อย เป็นกระบองเพชรไม่ไฟไม่ไฟ เฮ้ยกระจอก จะขึ้นไปไหนเนี่ย สูงโคตรโอ้ยตกตกตก ครบแล้วจ้า โอ้
You need speed here, Ben. Try using Accelerate.
ไม่กลัวหรอกเออ เอากดผิด นี่ผ่านด้วยความเร็วแฝง เกือบโดนจ้าไอ้หนู โอ้ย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  แค่ลงทีเดียวแล้วก็ได้เวลาจมบอมแบมนะครับบอมแบม เก็ตปะ ปิ้วง่ายดีแท้โอ้โหเกือบโดน ไฟมา โอ้ จะได้ไต่ว่าไฟมาได้แหละ หมุน ไป
Cannonbolt should give your efforts a big bounce here.
โอ้โห เหมือนมีเพื่อนมาหาแฮะ เอาเป้ เฮ้ย เออ เออแคนบอลเนี่ยโหดโหด เฮ้ย โอ้ยเจ็บอย่างหนักตอนนี้แหละ ที่กระทบความสามารถที่แท้จริงของเรา หมดยัง มันโยนระเบิดได้ด้วย แล้วเนี่ย เออ นี่ไงหมุนกลับกลับ นี่ไงเก้งหลุนหลุน โอ้ยระเบิดมันมาจากไหนอีกเนี่ยฮะ โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยกระจอก ตัวอะไรแก ดูมันมีเส้นทางเพิ่มแต่มันก็ไม่ได้ไปไหนเลย เอาให้เลย บุกไปไหม เฮ้ย ไม่หมดสักทีนะพวกเจ้าเนี่ย ยังเจอ super cannonball ยี่ เออแบตจะหมด อย่างนี้ต้องโดนเตะสังหารครับ เตะปาก นอนแล้วจ้า ยูฮู
Well, I finished all the yard work. Now where's my reward?
They've reported another alien plant outbreak in Seattle, but don't worry, you'll have at least an hour to eat before we arrive.
Hmm. If this is a reward, I'd hate to see the punishment.